บ้านสอง
เดี๋ยวผมลงไป
หลังบ้านนุก
ตายอีกตายอีก
ไอ้ในรถกูแม็กมีรถกูแม็กรถกูแม็ก
ถังขยะตาย
ส้มมีตัวนึงนะ
ไอ้เหลือตึกส้มตึกส้มตึกส้มแล้วตึกส้ม
ถังขยะตาย
ตำรวจตำรวจตายยังตำรวจยังไม่ตาย
สวยพี่
เฮ้ยเนี่ยไอ้นุกเองไม่เก็บ DX ไปเนี่ย
ตา
ได้เนี่ย
ไหนอะเออลืม
ใครอยู่ในแดงหนึ่งเนี่ย
ผมลืม
ผมเองจ้า
นี่เนี่ย DX เนี่ยเก็บเลย
หน้าเขาจะเข้าหน้าเขาจะเข้าตัวนึง
ปล่อยเลยปล่อยเลยผมอยู่ไอ้
บ้านหนึ่งคิดแล้วนะ
เกิดซ้อนนี่
ซ้อนไหนข้างเขา
ตัว มีกี่ตัวเองเหรอ
ไม่ใช่ตัวหนึ่งมั้งตะเยอะนะ
โอ้ยเหี้ยในบ้าน
เฮ้ยไหลตัวไหลตัวไหลตัวตะ
วิ่งเข้ามาชาร์จด่วนเลยห้องหลังห้องหลัง มันวิ่งเข้ามาแล้วพวกกันพวกกันมันเก็บของอยู่
เฮ้ยหน้าต้นไม้มีหน้าต้นไม้มีหน้าต้นไม้เกิดอ่ะตัวใหญ่เนี่ย
เกิดน้ำไม้ตัวหนึ่งพี่ตาลวะ
เฮ้ยมันเก็บของวิ่งไปห้องเล็กแล้ว
เออพี่เข้าตรงนั้นละ
โอ้ตำรวจเยอะเลย3ตัวยิงไปคอไปออมคอไป
โรงพยาบาล
มีบังเกอร์วิ่งกันดิมีตรงไหนตอนเนี้ยผมเห็นละ
บ้านบ้านสองพี่บ้านสอง
เฮ้ยระวังโดนตีหลังนะพวกไม่คุมหลังไฟอ่ะ
โอ้ย
ใครเอาห่วงของวะเนี่ย
คุมหลังไฟหน่อยดิเดี๋ยวโดนตีหลัง
เฮ้ยโรงพยาบาลมีเหรอ
มีพี่
โรงพยาบาลอยู่บ้านสองอ่ะบ้านสองก็มีนะ
แตกแล้วก็นี่
แตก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 
โรงพยาบาลมีตัวหนึ่งพี่มันเก็บของผมไปหมดแล้ว
อยู่หลังประตูพี่นุ๊กมันอยู่หลังประตู
ส้มโดดหนึ่งส้มโดดหนึ่งไปแล้ว
หน้าเขาเข้ามีคนบอกหน้าเขาเข้า
มันไปไหนแล้ววะ
ข้างหลัง
ผมว่าไม่ใช่หรอกหน้าอยู่ห้องกลาง
ตาย
ยากู
ป่วยดิสไอ้เหี้ย
ป่วยยิงแล้วหนีค่ะ
อ๋อยิงเทสยิงเทส
เขาทำนิสัยเหี้ยที่ไหน
ชากูเปลืองยาด้วย
เฮ้ยมีคนโดดขึ้นมาเก็ตเล็กเว้ยชุดนักเรียนชุดนักเรียน
ชั้นสามบอก
โอ้โหวิ่งมา
เซิร์ฟพี่ตายิงได้
เฮ้ยนุกนุกมีคนโดดขึ้นมาเก็ตเล็กเว้ยตั้งกระสอบทราย
ค่าสนอ
อ๋อ
พวกไปกันหมด
เนี่ย ชาร์จโถมมาเนี่ย
มันอูแห้งมันอูแห้ง
แห้งแห้ง